สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า ได้เวลาเก็บเห็ดส่งลูกค้าอีกแล้ว แต่จริงลูกค้าท่านจองมาหลายมื้อละ แต่ว่าเห็ดมันบ่พอเนาะ แต่มื้อนี้ก็บ่ค่อยออกหลายปานใดแต่ก็หลายเติบอยู่ อืมแต่ก็เก็บหลายรอบแล้ว แต่บ่มีมีความรู้สึกว่า เบาเบาก้อนหนึ่งนะมันพอสองขีดอยู่บ่นี่ มีความรู้สึกว่าเห็ดนะมันสิเศร้าออกแล้วเนาะ เพราะว่าเสื้อมันกินเพื่องเบิดแล้วเนี่ยมันขาวเบิดแล้วอืมแห้งก็สิออกหน่อยมันสิคุ้มอยู่บ่เนี่ยนั่นก็เก็บบ่กี่เทื่อก่อนบ่ทันออกก็บ่ทันออกอันนี้เขาเจ้าสั่งไว้หลายหมื่นแล้ว สามร้อยบาทกะหกห้าสามสิบได้ห้าโล อุ๊ยสามร้อยบาทคือได้ห้าโลอืมเก็บให้หมดเลยรอบนี้กำลังพอดีกินพอดีแกงพี่น้องนี่ใส่ต้มยำก็ได้เนาะอุ้ยคือดอกหน่อยแท้เก็บบ่เก็บไปหมดเลยจิ้มเอามึงไงมาดูใกล้ๆนี่เนาะแม่น้องเมยฮะกระหดมื้อเช้านี่กำลังพอแกงกำลังพอนึ่งนะซัมนี่นี่กำลังพอดีเลยอันนี้ดอกขาวนะจ๊ะนี่เมื่อพี่น้อง มันอยู่ในปากขวดโน่น ต้องงัดออกมา ต้องใส่ก้านบ่วงจิ้ม ดึงออกให้หมด สลัดมานานเกิดเนี่ย พี่ นี่ เนาะ อันนี้ดอกขาว ส่วนใหญ่อะดอกขาวมันหลงมา บ่หลายดอกประมาณสี่ก่อห้าก่อ ถ้าเอาปากขวดออกแล้วมันสิจิ้มง่าย ดูท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็ดอกขาว หางก็เก็บรอบเดียวพี่น้องเนี่ยมันขาวเบิดแล้วคันขาวเบิดแล้วแสดงว่ามันสิเบิดแล้วเด้ ต่อไปก็สิบ่ค่อยออกแล้ว เนาะ เบิ่งแหน่มันบ่ค่อยออกแล้วออกบ่หลายแล้วทีนี้ เก็บหลายแค่มือสองมือสิเบิดแล้ว ก่อนมันเบาแล้วมันเศร้าออกได้บัดนี้ นี่อันนี้เฮ็ดเก็บมื้อนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะสั่งดู แท้จริงมันประมาณสองโลครึ่งนั่นแหละเนาะมันเกือบสามโลแต่ว่ารวมทั้งกะละมัง
จะซ้ำซ้ำขีดดีกว่า ซ้ำ
กะละมังสามขีด ก็ประมาณสองโลครึ่ง อันนี้เฮ็ดแม่น้องเมยเก็บเมื่อวานนี่พี่น้อง เพอเก็บมื้อเดียวมันบ่พอเขาเจ้าเด้ เดี๋ยวสิเอามาสั่งเบิ่งว่าทั้งหมดมันฮอดห้าโลบ่ อืม สิพากันไปไหนเนี่ย
พาลีไป ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ไปยังแบบว่า
มีงานจัดงานเขาเจ้าจัดงาน
จัดงานมาให้อัน
จัดงานปีใหม่บ่
แม่อำนาจแต่งตัวให้
เขามีงาน
อ่า เขาว่าเฮ็ดถุงละ
สองโลบ่ สองโลครึ่ง พอดี
ร้อยหนึ่งก็สิได้อยู่ เท่าไหร่วะ
บ่ฮอดสองโล
หารสาม สามเจ้าเฮ็ดนั่น
อืม
อืมคนละร้อยเจ้าละร้อย
เสียละร้อย
คือแปดสิบบ่ สี่สิบร้อย
อืมอืมอืม
สี่สิบ
แปดสิบ
อันนี้
แม่นบ่แม่นโลหกขีดบ่
โลร้อยเช้าแม่นแล้วเนาะ โลหกสิบ สามสิบอาจารย์
โลหกขีด
หกขีดเท่านั้น ร้อยเช้า
โลละหกสิบบาทท่านผู้ชม
อืม เออ
อืมได้อีกแล้ว
อันนี้ของคุณแม่พุทธ เพิ่นสั่งไว้หลายมื้อละแต่ว่าเฮ็ดแต่มันออกบ่หลาย ที่มันบ่พอเขาเจ้าอันนี้มื้อวานแม่น้องเหมยก็เก็บ อย่าเว้าหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลูกเฮ็ดปีที่แล้วนี่นะ ได้ สี่พันแปดร้อย ต้นทุนมันน่ะ สี่พัน แล้วเนาะเฮ็ดห้าร้อยก้อนน่ะ สี่พัน บาทได้กำไรอยู่แปดร้อยบ่ได้รวมมัน ค่าดูแลค่าน้ำมันรถไปขายเด้
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้คือสิบ่ได้กำไรดอก บ่ได้ฮอดทุนพุ่นละ
บ่ได้ทุนบ่ได้
เพราะว่าเฮ็ดน่ะรู้สึกว่าพอเฮาปลูกมาอั่น สี่ปีห้าปีแล้วสิฮู้แหมอันนี้รู้สึกว่าเสื้อเฮ็ดมันน่ะมัน เบิดแล้ว เนาะ มันแบบว่าคล้ายๆคือเพื่องเขาเจ้าอัดบ่แน่นแล้วทีนี้ พอก้อนเฮ็ดมันเบาแล้วคือมันเบิดเด้พอเสื้อมันเดินเบิดแล้วมันกินเพื่องเบิดแล้ว อันนี้หั้งก็ขายเฮ็ดได้จักร้อยเนี่ย
ยังห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
น้ำเจ้านะ อันนี้ก็ สามร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
ยังบ่ทันพอพัน
แปดร้อยเจ็ดสิบบาท
เพื่อชอดสี่พัน
หางอะไรเงินแปดร้อยเจ็ดสิบบาทยังไปทอดพันละสิ เฮ็ดละสิเบิดบ่มีคิดว่า คันเก็บก็อีกบ่กี่เทื่อคือสิเบิดแล้วคิดเบิ่งอ่ะเก็บบ่ได้พอเดือน โพดโพ แห้งก็หนักกว่าปีก่อนอีก ปีแล้วยังว่าอั่น ได้กำไรเล็กๆน้อยๆอยู่ ปีนี้แห้งทุนก็บ่ได้ เพราะต้นทุนมันก็ สี่พัน แล้ว สรุปแล้ว สิเฮ็ดถุงละร้อยพี่น้อง พอเขาเจ้าสั่งมาสามร้อยก็สิเฮ็ดถุงละร้อย อ่าถุงหนึ่งก็จะโลหกขีดนะจ๊ะร้อยหนึ่งได้หกขีดโลหกขีด ร้อยหนึ่ง สรุปมันพออีกบ่เฮ็ดนี่
ได้หกนะคะ
โลหกขีด อ้าว ใส่ไปเลย แท้จริงนะเพื่อนบอกว่า ให้เฮ็ดเป็นถุงละยี่สิบบาทก็ได้เพราะว่า อ่าเอาไปแล้วให้เขาเจ้าสิได้แบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ญาติพี่น้องอันนี้ก็แบ่งได้แต่ว่าเฮ็ดเป็นถุงไปเลย เนาะ
โลเจ็ดขีด
อุโลเจ็ดขีดเอาที่เหลือไปแถมตัวนั้น
เติมไปเลย
มันเหลืออยู่เนี่ย อันนี้โลเจ็ดขีดนะจ๊ะ โลเจ็ดขีดมันเหลืออยู่
ดอกมันดอกดอกเดียวแล้วมันงาม
ก็เลยเติมใส่หน่อย เติมใส่มันเบิด เกือบบ่พอเขาเจ้าเก็บอยู่สองมือ เติมใส่ เอออันอันนั้นได้เงินได้เท่าไหร่นะเจ้านะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเจ็ดสิบบาททั้งก็ได้เงินขายเฮ็ด แปดร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง บ่มีคิดว่าถ้าเป็นจังซี่นะลุบขาดทุนบ่ได้ทุนซ้ำ เนาะ เดี๋ยว ต่อไปบ่มีอาจสิบ่ซื้อเขาเจ้าแล้วบ่ซื้อเฮ็ดมาปลูกอีกแล้วเนาะคันบ่มีสิปลูกบ่มีต้องลงทุนเองหมดทุกอย่างนับตั้งแต่แบบอัดก้อนเสื้อเฮ็ดโน่นนี่นั่นเลย
ได้ยาก
เดี๋ยวรอดูปีหน้าอาจจะทำเองหมดนะจ๊ะ ลงทุนเองหมดบ่ต้องซื้อเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าเรามีบุคลากรเยอะเออช่วยกันทำ แท้จริงนะยายมาเราเคยเฮ็ดเด้ บ่มีก็บอกให้เขาเฮ็ดอยู่ว่าเดี๋ยวบ่มีสิ ลงทุนให้เองเนาะ เพราะว่ายายมาเราเคยอัน เคยอัน เฮ็ดขายมาก่อนแล้วอัด อัดเสื้อเฮ็ดขายมาก่อน แต่ว่าหลายปีอะล่ะ แล้วเราก็เคยเลี้ยงจิ้งหรีด สมัยแต่กี้เนาะกับลุงเลิน แต่ว่าบ่มีก็อยากให้เพิ่นน่ะ เฮ็ดอยู่เดี๋ยวบ่มีลงทุนให้เนาะเดี๋ยวกำไรอ่ะ ให้เขาขายได้ก็เอาไปเองเบิดโลดเนาะแต่ว่าคันบ่มีสิปลูกเฮ็ดก็ต้อง เดี๋ยวรอดูปีหน้า อาจจะลงทุนเองทั้งหมดเนาะ เพราะว่ามันมีคนนั่นเคยเฮ็ดอยู่แล้ว อืมถ้ามาซื้อเขาเจ้าแบบนี้นะ
ลุกบ่ได้
แต่บางครั้งนะ บ่ได้หดทุนเด้แต่บางปีนะเห็นบ่ปีนั้นเนาะ
บ่ได้ทุน
ปีนั้นน่ะ เอาเสื้อเฮ็ดลงสองรอบ เก็บเทื่อเดียวสองเทื่อคือเบิดแล้ว บ่ได้หดทุนอันค่าก้อนเห็ดก้อนเห็ดน่ะก้อนละแปดบาทนะจ๊ะ ห้าร้อยก้อนนี่ก็ สี่พัน บาทแล้ว เออ ปีนั้นน่ะลงสองรอบ มีปีนั่นแหละที่ลงสองรอบปลูกสองเทื่อ แต่รู้สึกว่ามันบ่คุ้ม แม่นอยู่เขาเจ้าเฮ็ดเองนะเขาเจ้าขายเองนะมันแบบ ต้นทุนมันน้อยเนาะ เขาเจ้าก็สิได้กำไรอยู่แต่ว่าบ่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดเองนะเขาขายกิโลละสี่สิบบาทเด้แต่ว่าต้องซื้อสิบโลขึ้นไป เนาะ ถ้าธรรมดาเขาขายโลละห้าสิบแต่อันนี้บ่มีขายโลละหกสิบก็ยังว่า เอ่อ บ่ได้กำไร
ยากเพิ่น
บอกเลยว่าบ่ได้เนาะอืมถ้าผู้ใดสิแบบไปซื้อก้อนเห็ดมาปลูกขายนี่บ่ได้นอกจากเฮ็ดเอง อืมเพราะว่าบ่มีนี่เฮ็ดมาห้าปีนี่รู้สึกว่าบ่ได้เลย แต่ว่าก็เฮ็ดไปซั่นล่ะเนาะ เพราะว่าเราอยากเฮ็ดอยากปลูกอยู่แล้ว ปีหน้าคันบ่มีปลูกก็ว่าสิให้ ลงทุนให้ยายมาทำเออเดี๋ยวก็สิซอยกันจังซี่นะแต่ว่าบ่มีเป็นคนลงทุนให้ เพราะยายมาเราเคยเฮ็ด อืม แล้วก็จะปลูกเองขายเอง ขายทั้งเห็ดขายทั้งก้อนเสื้อ ก้อนเสื้อเห็ดเนาะ ซื้อเขาเจ้ามาแบบนี้บ่คุ้ม มีแต่สิขาดทุน บอกเลยว่าปีนี้ย่านบ่ได้
บ่ได้นะแนวใดก็ได้ทุนนะบ่ได้
พอ สองพัน อยู่ก็ว่า เพราะว่าเห็ดน่ะมันมันเบาแล้วเนาะคันมันเบาคือมันเบิดเด้เขาอัดบ่แน่น อัดเฟืองน่ะบ่แน่นเนาะมันยกเบิ่งแต่ละก้อนน่ะ เออปกติเรายกเบิ่งเราสิรู้ เพราะว่าเราก็เคยอั่น ปลูกมาสี่ปีห้าปีแล้ว อันนี้ก็สิขายหลายเด้นี่ ปกติแม่น้องเมยขายก็ เอ่อได้เทื่อละร้อย เนาะร้อยกว่าบาทเพราะว่าเราสิเฮ็ดขาย
ช่วงละซาว
เป็นถุงละยี่สิบบาท ไปขายเนาะ ยังก็ได้เงินแปดร้อยหมดแล้ว อันนี้ไปส่งลูกค้าพี่น้องจ๋า สามเจ้าเจ้าละร้อยเด้เนี่ย อืม ได้โลเจ็ดขีด เนาะ แถมให้เพอมันเหลืออยู่บ่หลาย แต่ว่าเจ้าของก็กินไปแล้วรอบแรก แต่บ่ค่อยมีคนกินหรอก
อยู่โฮมนะฮะเอ้ย
นั่นแหละพี่น้องจ๋าเดี๋ยวบ่มีจะเอาไปส่งลูกค้าก่อนเนาะ อันนี้เขาจะสร้างเลยไปส่งถึงที่นะจ๊ะเออ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายด
สบายดี
ี